โอ้โอ้ระวังท่อน้ำเด้อเอาเว้ย สวัสดีครับนัดอีสานบนศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ทุกคนครับ วันนี้ก็ได้มาปรับที่ครับพี่น้องอยู่ที่สวนนี่แหละครับพี่น้องครับ พอดีมีโครงการสิปลูกถั่วเพิ่มครับพี่น้องครับนี่ ครับที่พอดีปรับให้มาได้ที่ตามโฉนดครับพี่น้องครับ เสาโฉนดมานี่ครับพี่น้องก็เลยปรับครับ กสิล้อมหัวนะพี่น้องใส่ตะไคร้ใส่หยังไปครับพี่น้องครับเผื่อไก่เผื่อกาบ่ได้มากินผักครับพี่น้อง เทิงกับปลูก บักพริก แล้วก็บักบวบครับพี่น้องบักเขียเคี้ยครับพี่น้องครับนี่ครับ สิลงบักถั่วครับพี่น้องนี่เป็น งาน80ตารางวาครับสิลงบักถั่วเบิดเลยครับพี่น้องครับ ก็ฝากกดติดตามในเด้อครับพี่น้องอีสานบรรศาสตร์ครับพี่น้องครับ สายแรงของห้องก็กำลังปรับทีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง ให้ได้ตามหลักโฉนดนะครับพี่น้องครับ ก็จะเอาเสาเอาหยังมาลงนะพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ อันนี้ผมยกล่องไปแล้วสงสัยคือสิไปเบิดแล้วครับพี่น้องขาแรง เหยียบมุนเบิดพี่น้องเลย <laughs> เอาละครับพี่น้องครับ36ครับ แรงดีครับพี่น้องครับ คนขับมันแรงครับคนขับได้40เข้าไปครับพี่น้องครับ แรงก็ลดอีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็สิเอาตามแนวเสียกครับพี่น้องไกลแล้วไกลแล้ว นี่ครับพี่น้องแนวเสียกพี่น้องสังเกตเบื้องนี้ครับ เป็นแนวเสียก คือขึ้นไปนี่ครับ ให้ได้แนวเดียวกันนะครับพี่น้องครับ โอ้ของโตเนาะ L36 นี่เนาะสุดยอดเลยพี่น้องเลย เป็นรถยอดนิยมเลยครับพี่น้องครับลงไฮลงหน้านี่ก็ สบายครับพี่น้องครับ นี่ครับผมเดินสายน้ำไปแล้วครับพี่น้องครับ ก็คือ สิวางสายน้ำหยดไปนะครับพี่น้องไปผมจะพาไปเบิ่ง ที่ผมวางสาย น้ำไปครับเจาะสายน้ำไปครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับผมก็เจาะสายน้ำไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ครับเป็น สายน้ำหยดครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิเอาสายน้ำหยดมาใส่ครับพี่น้อง สายน้ำหยดก็อยู่ราคากอละ680ครับพี่น้องครับยาว500เมตรครับพี่น้องครับ นี่เป็นสาหน่อยครับพี่น้อง สิเอารถแมคโครมาขุดอีกครับพี่น้อง ขุดลงไปเฮ็ดสาหน่อยๆพอได้เลี้ยงปลาครับพี่น้องครับ แต่เก่าเป็นกอไผ่เด้พี่น้อง แต่ผมก็เอาไฟจูดออกครับพี่น้องครับนี่ก็ ล้อมตะข่ายมาครับพี่น้องครับตะข่ายผมซื้อมาแล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับสิล้อมไปฮอดพูนแล้วพี่น้องพู้นนะครับ ก็สิลงบักแตงไอ้บักเขียไอ้ บักเขียพันธุ์เผาไหมพี่น้องหมู่หน่วยใหญ่ๆส่ำกำปั้นนี่ครับพี่น้องครับผมก็สิลง แล้วก็ลงบักถั่วพร้อมครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินพอได้ขายไปครับพี่น้องครับ นี่ครับอันลอกนั่นผมลงแล้วครับพี่น้องครับงาน80ตารางวาคือกันครับพี่น้องครับ ล็อกนั้นเป็นบักพริกครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปรออีกมื้อรุ่นครับพี่น้องครับ แล้วก็ลงเป็นบักถั่วพุ่มครับพี่น้องกำลังงามครับพี่น้องครับ แล้วก็เหลือบักพริกเหลือผักชีหยังหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งรถดันดินก่อนครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ รถขาแรกครับพี่น้องอ้วนล่ะ อ้าวโธ่ โอ้โอ้ระวังท่อน้ำเด้อเอาเว้ย เอาออกก็ได้แล้วต่อแล้ว เดี๋ยวคอยให้เราเลี้ยงผัดไปก็ได้ดอก โอ้สุดยอดดีครับพี่น้องครับ ไงกุ๊บฝ่าเลยพี่น้อง นี่ครับผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งโฉนดครับพี่น้อง ที่แปลงนี้ผมเพิ่งซื้อครับวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับเอาไปเลย โอ้แรงดีอีหลีรถคันนี้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย เหมือนคนขับพี่น้องครับ ทั้งกัดเข่ากัดข้างครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวตอกท่อออกให้เล่ากันครับพี่น้องครับ
กินเหล้าขาวดิเว้ยพี่น้องรถ
เป็นได้เอา
36แรง
36แรง
แรงไอ้40บ่ได้เข้าไปว้าย
สุดยอดเลยมาเอาละครับพี่น้องครับ
ว้ายเหยียบพุ่งน้องแล้ว
ขาดีดพี่น้องครับ <laughs> หยดจัดที่เป็นลึกตึงจังครับพี่น้องครับปวดเลยเซ่ขึ้นหอดรถพี่น้องเอ้ย
ครับบ่ได้บ้านะครับบ่ได้นุ่งเสียเสียบ่ได้
นี่ครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นกำลังปั่นกู้ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิเอารถมาโจกแล้วก็สิถมที่ขึ้นครับพี่น้องครับ ก็สิเบิดหลายอยู่ดอกพี่น้อง สุดยอดดีครับพี่น้อง36ก็ดันแรงด้วยกันนะครับพี่น้องครับ แรงอีหลีแรงอีหลีรถคันนี้ ครับพี่น้องครับนี่เป็นตีนแนวเสียกมากครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่เป็นขึงเสียกไว้ครับพี่น้องครับพี่น้องเห็นไหมครับ คือตรงใดแนวนี้ครับ ตามโฉนดที่ดินครับพี่น้องครับ
เอาไปดึงไว้เดี๋ยวดึงไว้เพื่อนเอาไก่หรอก
ไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ร่องบักถั่วขาแรง
เนี่ย ของแท้เลย
ขาแรงผมเหยียบร่องบักถั่วเบิดเลยพี่น้อง ไปเบิดร่องบักถั่วผมพี่น้องเอ้ย ไปเบิดเลยครับพี่น้องครับ <laughs> เอาเดี๋ยวค่อยเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดใหม่ เอาครับพี่น้องครับ
แรกสาวขึ้นเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ